พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่สี่พฤษภาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณโรเบโต เอสคาเมล่าโอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงห่วงใย ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อยี่สิบหก จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่านมิได้เกี่ยว มิได้สัมสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ คุณโรแบโต เอสคาเมล่าเป็นพยานว่า
ผมและภรรยาใช้เวลาในช่วงบ่าย นั่งพักผ่อนบนชิงช้า นอกระเบียงประตูบ้านของเรา เราสังเกตเห็นรังของนก มีลูกนกอยู่ใกล้มุมขอบระเบียง ทุกๆ สองถึงสาม นาที แม่นกจะกลับมาเพื่อส่งอาหารให้ลูกนก เราสงสัยว่า รังนกที่บอบบางในสถานที่ที่ล่อแหลมเช่นนี้ สามารถป้องกันไม่ให้ลูกนกทั้งหมดตกสู่พื้นได้อย่างไร ดูเหมือนเป็นปาฏิหาริย์และเป็นปริศนาสำหรับเรา เราประหลาดใจเมื่อเห็นนกเหล่านั้นในรังของพวกมัน ทำให้เราหวนคิดถึงชีวิตของเราเอง เมื่อเรารู้สึกราวกับว่าเราอยู่ในรังที่อ่อนแอ ซึ่งลอยอยู่สูงจากพื้นดิน เราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราไม่ตกลงมา เราวางใจว่ารังที่พระเจ้าทรงวางไว้จะปลอดภัย เหมือนแม่นกที่พระเจ้าทรงเลี้ยงไว้ พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเราต้องการเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ถ้านกน้อยมีความสำคัญต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ยิ่งมีความสำคัญต่อพระองค์เช่นกัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่คิดว่าตนเองถูกทอดทิ้ง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงดูแลความต้องการของเรา ทุกๆวัน ทุกๆปี เราสามารถมอบความกลัวและความไม่มั่นคงของเราต่อพระองค์ได้ เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงดูแลเราอยู่ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ